สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำมันฝรั่งทอดแผ่นเรียบ สูตรทำง่ายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ ไม่ดำไม่ไหม้สีสวยงามกรอบอร่อยด้วยวิธีนี้ค่ะ แม่บ้านก็ลองหั่นบางส่วนดูแล้วค่ะ อันนี้นะคะแม่บ้านใช้มันฝรั่งสองหัวนะคะ ใช้แบบว่าลูกยาวๆแบบนี้นะคะ จะได้หั่นง่ายค่ะ แล้วก็สวยงามค่ะ นำมาปอกเปลือกนะคะ แม่บ้านก็ใช้ไม่หมดค่ะ เพราะว่าทานสองคน ใช้แค่สองหัวค่ะ ใช้ที่ปอกผลไม้สองคมนะคะ สไลด์แผ่นให้บางเท่าๆกันค่ะ เวลาที่เรานำไปทอดจะได้สุกทั่วเสมอกันนะคะ นำมาล้างน้ำ สามถึงสี่ น้ำจนน้ำใสนะคะ เพื่อให้แป้งเขาออกค่ะ มันฝรั่งเขาจะมีแป้งเคลือบอยู่นะคะ เนี่ยล้างล้างน้ำก็จะออกขุ่นๆแบบนี้นะคะ เราก็จะล้างจนน้ำใสก็ใช้ได้ค่ะ น้ำที่สาม น้ำใสแล้วใช้ได้แล้วค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่มันฝรั่งลงต้มค่ะ เราจะต้มไปเรื่อยๆจนมันฝรั่งสุกใสค่ะ นี่ค่ะ ใสๆแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ นำมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ เราก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับให้แห้งค่ะ วางเรียงๆนะคะ หรือใครจะใช้วิธีผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งหมาดๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ การที่เรานำไปล้างเอาแป้งออก และนำมาต้มก่อนจะทำให้เวลาทอดจะไม่ไหม้ ทอดง่ายสีสวยแล้วก็กรอบเสมอกันนะคะ ตั้งน้ำมันไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ พอน้ำมันเดือดใส่มันฝรั่งลงทอดได้เลยค่ะ ฟองเขาก็จะเยอะแบบนี้ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ คนๆ กดๆให้เขาจมนะคะ จะได้สุกทั่ว ทอดมาจนน้ำมันนิ่งค่ะ ไม่มีฟอง มีเสียงกรอบก็ใช้ได้ค่ะ แม่บ้านก็ลองมาหลายวิธีแล้วค่ะ วิธีนี้ใช้ได้จริงๆค่ะ เขาก็จะสีสวยแล้วก็สุกเสมอกันค่ะ เนี่ยค่ะ อืม สีสวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความกรอบนะคะ มันฝรั่งทอดทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้ค่ะ โรยเกลือเล็กน้อยค่ะ หรือใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยค่ะ แม่บ้านก็เขย่านิดๆนะคะ ให้เกลือเขาทั่ว ใครมีวิธีไหนเขย่าแบบไหนก็ตามสะดวกเลยค่ะ เสียงกรอบมากค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ กรอบอร่อยมากๆค่ะ แม่บ้านกินเพลินไปหน่อยนะคะ มันอร่อยจริงๆค่ะ ฝรั่งแม่บ้านซื้อมาตกหัวประมาณเจ็ดบาทเองค่ะ สองหัวได้ต้องเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อทานแล้วค่ะ ทำทานเองเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามแม่บ้านนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ